ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ เพื่อนๆงวดใหม่มา ตามต่อนั่นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา แล้วก็ว่าหลักสิบล่างเรา สูตร อยู่สมุดเล่มเล็กนี่เข้านั่นเพื่อนนะ แต่เราเอาไปเทียบกับสูตร ที่ว่าอยู่เล่มใหญ่นู่นสิเล่มใหญ่นมาตัวแทนนั่นเพื่อน มาเลขสองหลักสิบล่าง หลักสิบล่างมาเลขสองแต่เราไปชนเอา สูตรนั้นผมเห็นตัวชนมันได้เลขเจ็ด ผมก็เลยเอาเลขเจ็ดไปใส่หลักสิบเลยเพื่อน ถ้ากับ สี่สูตรเดิมมันเป็นห้าสูตรตัดออกเหลือสี่สูตรสี่สูตรเราชนสามสูตรเราเอาอีกสูตรหนึ่งมาชนเป็นสี่สูตรเท่าเดิม ผมมาดูมันเข้านั่นเพื่อนนะ เพื่อนก็มาตามต่อหลักสิบล่างสูตรที่มันเข้านั่นเพื่อนนะ สูตรที่มันเข้าไม่เคยผิดอยู่มีอยู่สามสูตรนั่นเพื่อนนะ ผิดหนึ่งงวด หนึ่งสูตรแล้วงวดที่ตั้งแต่ผิดหนึ่งงวดก็เข้ามางวดที่60นั่นเพื่อน งวด60นั่น สูตรหนึ่งไม่เข้าให้เราก็ว่า หลังจากนั้นก็เข้ามาแต่เราก็งวดที่ผ่านมาก็มาชนเป็นตัวอย่างให้ดู ก็เข้าหลักสิบล่าง ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปโลนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็น แนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> จะไอ ไปแล้วก็จะไออยู่เลย <coughs> หลักสิบล่างนั่นเพื่อนนะ หลักสิบล่าง เอาสามสูตรนั่นเพื่อนนะ สูตรที่สี่ก็ดูเป็นตัวอย่างว่าผิดหนึ่งงวด สามสูตรนี้ยังไม่ผิด เดี๋ยวผมปรับขึ้นมาให้ดู สองสูตรดูสองสูตรแล้วสูตร หนึ่งก็ติดมาก่อนเพื่อนก็ดูไปแนวทางไปเพราะว่าเขาผิดหนึ่งงวด ผิดก็ว่าผิดนั่นเพื่อนนะผมไม่เหมือนช่องอื่นที่ว่าให้ตำแหน่งมาแล้วเขียนไม่เข้าของผมไม่ให้ตำแหน่งแต่ของผมเข้านั่นเพื่อนนะ ดูข้างล่างนี่เลยเพื่อนนี่ ดู อันนี้เข้ามาสูตรหน้าจะสูตรหน้ากระดาษ ไม่ใช่กระดาษ A4 นั่นเพื่อนนะ เป็นสมุดธรรมดาเรา <coughs> สมุดธรรมดาเหมือนกับ สมุด นี่นะเพื่อนไม่ใช่กระดาษ A4 ก็ น่าจะเข้ามาประมาณปีแล้วแหละเพื่อนนี่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 22 23 24 24 ปี1ปีนั้นเพื่อนนะ1ปีเต็ม1ปีเต็ม2สูตรนี้เข้ามายังไม่ผิด ยังไม่ผิดผิดเพื่อน ผิด ผิดไม่มีเลข3นั้นเพื่อนนะ ผมพูดความจริงไม่มีเลข3เพื่อนในวันนี้ ที่ยังไม่ผิดมีสูตรนี้ มี2สูตรเพื่อนที่ยังไม่ผิด ที่ยังไม่ผิดมี2สูตร สูตรนี้ผิดคิดว่ายังไม่ผิดผิด ไม่มีเลข3เห็นด้วยกัน ไม่มีเลข3แล้วจากนั้นก็เข้ามา แต่ก็ไม่มีสูตรไหนที่จะคงกระพันนะเพื่อนนะ ไม่มีสูตรไหนที่จะคงกระพัน อ่ะ ก็ดูเป็นแนวทางนั้นเพื่อนนะ ถ้าเกิดเราเติมตรงนี้ไป เติมตรงนี้ไปเป็น7นั้นเพื่อนนะ ถ้าเติมตรงนี้ไปเป็น7นั้นเพื่อนนะ งวดนี้เขียนไว้เป็นนี่ไปถ้าเติมไปเป็น7เอาตัวชนอย่างเดียวนั่นเพื่อนนะ เอาตัวชนอย่างเดียว เติมไปเป็น7เดี๋ยวผมเขียนไว้แล้วสูตรนี้ขึ้นต้นด้วย1 1มาเติมเลข7ตรงนี้ลงไป เติมเลข7ตรงระหว่างเลขนี้ลงไป เขียนคร่าวๆนั่นเพื่อนนะ เอาตัวชนอย่างเดียว ผิดหนึ่งงวด <coughs> ผิดหนึ่งงวดไม่ผิด1 2เอาไปแล้ว แล้วก็ไป7สูตรนี้ ไปดูต่ออีก2สูตรนั่นเพื่อน ถ้ากับว่าที่ยังไม่ผิดนั้นเพื่อนนะค่อยชน2สูตรที่ยังไม่ผิด แล้วก็ผิด2สูตรไม่ผิด2สูตรนั้นเพื่อนนะตอนแรกคิดว่านี่ อ่ะ ย้ายจากเล่มนี้ไปใส่เล่มโน้นเลย ไม่ได้เขียนผลออกให้ดูนั้นเพื่อนนะงวดที่ผ่านมา ออก20หลักสิบล่าง ไม่ได้เขียนผลออกให้ดู 20 20ตัวที่เข้าเลข2ตัวที่เข้าตัวสุดท้าย มา2ตัว มา2ตัวล่าง อ่ะมันหลายตัว เลขเป็น8ตัว อ่ะมาดู2สูตรนี้ ไอ้สูตรนู้นไม่ต้องไปดูสูตรที่ผิด เราเลิกไปแล้วเอาแค่นี้ นี่รอยแก้นี้ก็ยังทึบนั่นเพื่อนนะ อันนี้คือตำแหน่งที่ถูกต้อง ผมมาทวนดูแล้วสูตรนี้ก็ผิดหนึ่งงวดนี้ก็ ถ้าบวกเพิ่มตรงนี้เป็น ถ้าบวกเพิ่มตรงนี้เป็นศูนย์นั่นเพื่อนนะถึงเข้างวดนี้ถ้าบวกเพิ่มเป็นหนึ่ง เพื่อนก็เอานี่ จากนั้นมาก็ไม่เคยมา จากศูนย์ตรงนี้ไม่เคยมา สูตรนี้เข้าตลอดตำแหน่งนี้ยังไม่มา เลขมันหลายตัว ตำแหน่งนี้ จำนวนงวดเท่ากัน1 ปียังไม่เคยมานั้นเพื่อนนะ ตัวที่มางวดที่ผ่านมา2มันในวง มาจริงงวดแล้วนี่ เลขศูนย์ตรงนี้ไม่มีมีตรงนี้ เลข8ตัวสุดท้าย เลข8งวดนี้ไม่เข้าเพื่อนสูตร นี้ไม่เข้า งวดที่ผ่านมา20 <coughs> ตั้งแต่เป็นสูตรมา ผิดหนึ่งงวด สูตรนี้ยังไม่ผิดแต่สูตรนี้ตำแหน่งนี้ยังไม่มาตั้งแต่เป็นสูตรมา ตัวแรกเลข7เลข7ยังไม่มา มาเขียนเพิ่มขึ้นหมดทั้งหมด4สูตรนั้นเพื่อนนะ แล้วก็ไปโซนเอาเฉพาะ2สูตรที่ว่ายังไม่ผิด ตรงนี้ เลข6เลข8เลข9เลข0เลข1เอาหมดทุกตัวนั้นเพื่อนนะ2 3 4 5 ถ้าเพิ่มตรงนี้จะเป็น9ตัว ตัวนี้ตำแหน่งนี้ยังไม่เคยมา3 4 5 6 7 8 9 9เท่ากัน ตำแหน่งนี้ยังไม่เคยมา แสดงว่าผมบวกไว้ทำไมไม่รู้ตำแหน่งนี้ ไม่เคยมาไม่เคยมา ตั้งแต่แรกตั้งแต่ออก31ยังไม่เคยมา3 1 8 8 9 2 1 4 6 8 2ยังไม่เคยมาเพื่อนตำแหน่งนี้ <coughs> จะตัดตรงนี้ออกไปก็เหลือ8ตัว ก็ถือว่ามาตรฐาน สูตรนี้ตำแหน่งที่ยังไม่เคยมา ตำแหน่งยังไม่เคยมาหลักสิบนั้นเพื่อนนะ มาแล้ว ตัวนี้มาแล้ว อ่ะ สูตรนี้มาทุกงวดเอาตัวชนอย่างเดียวนั้นเพื่อนนะ เอาสูตรที่ว่าผมจะชน2สูตรที่ว่ายังไม่ผิดนั่นเพื่อนนะก่อน สูตรนี้ ยังไม่ผิดสูตร ขึ้นต้นด้วย7ขึ้นต้นด้วย2นั่นเพื่อนนะ ขึ้นต้นด้วย7นั่นเพื่อนนะ ขึ้นต้นด้วย7ขึ้นต้นด้วย2 7กับ2 2สูตรนี้ ปากกาหมดป่ะเนี่ย <coughs> ส่วน2สูตรนั้นเพื่อนนะ ตัวชนมี2มี0ก่อนนั้นเพื่อนนะถ้าสูตรนี้ มี2มี3มี5 <coughs> มี7มี8มี9 3 4 5 6 7ตัว ถ้าส่วนตัวนี้นั่นเพื่อนนะถ้าส่วนตรงนี้ก็จะได้0 0 2 0 2 3 5 0 2 3 5 7 8 9 7 8 9อันนี้ถ้าส่วน2สูตรนั่นเพื่อนนะ ถ้าส่วน2สูตร ถ้าส่วนหมดทุกสูตร <coughs> ถ้าส่วนหมดทุกสูตร เพื่อนอยากได้แบบไหนเอาไป ถ้าส่วนหมดทุกสูตร0 1 2สูตรนี้ไม่มี0 1 1 1ก็จะมี3 2 1 2 3 4มี2นั่นเพื่อนนะ ส่วน4สูตรมี2มี2 3 1 2 3 1 2 3 4ส่วน4สูตรมี3 3 4 1 2 3 5 1 2 3 4มี5 5 7 7สูตรนี้ไม่มี8 1 2 3 4มี8 9 1 2 3 4 9ถ้าโซน4สูตรจะได้เท่านี้นั้นเพื่อนนะถ้าโซน2สูตรจะได้เยอะถ้าโซน4สูตร งวดนี้จะได้เท่านี้ เอาเลขเด่นมาตัดนั้นเพื่อนนะ เอาเลขเด่นมาตัด1 2 3 4อันนี้คือ4สูตรนั่นเพื่อนนะ คือ4สูตร <coughs> 4สูตร ส่วน2สูตร ส่วน4สูตร เพื่อนเอาแบบไหน ถ้าเอาเลขเด่นมาตัดถ้าเลขเด่นเข้าหลัก10นี่นั่นเพื่อนนะ เราจะเหลือหลัก10ตัวเดียว ถ้าเอาเลขเด่น มาส่วนนั้นเพื่อนนะถ้าเอาเลขเด่นมาตัดเราจะเหลือหลัก10ตัวเดียว ผมดู เลขเด่นแล้ว ก็จะ มี1 2อ้าวจะมี2ตัวนั้นเพื่อนนะเอาเลขเด่นมาตัดแล้วจะมี2ตัว ถ้าเลขเด่นมาตัดนั่นเพื่อนนะ เลขเด่นสูตรนี้ <coughs> โอ้15 นาที ยาวไปเอาเท่านี้ก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวค่อยดูก็ต่อ คลิปแรก คลิปถัดไปนั้นเพื่อนนะมันยาวแล้ว15 นาทียาวไปมันจะโหลดช้าไป เอาถ้าว่า <coughs> เพื่อนชอบตัวนี้ก็เอาไปนั้นเพื่อนนะชอบ2สูตรเอาไปไม่เคยผิด ชอบ4สูตร ผิดอย่างละงวดก็เอาไปเนี่ยคือเอาตัวชนทั้งหมดนี่คือเอาตัวชนทั้งหมดที่ว่า ผิดกับ ตัวผิดเราก็บวกเพิ่มขึ้นไปเสร็จแล้วเราเอาตัวชนอย่างเดียว มันจะเหลือเท่านี้ อ่ะมั่นใจตัวไหนเอาไปเพื่อน15 นาทียาวไป คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะเพื่อน คลิปหน้าเราค่อยตัดไปเรื่อยๆนะเพื่อนนะอันนี้คือคลิปแรกคืองวดใหม่16 เดือน 6นั่นเพื่อนนะ16 เดือน 6หลัก10ล่าง10ล่างนั้นเพื่อนนะเอาแค่นี้มันยาวแล้วเพื่อน อ่ะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนครับสวัสดีครับ